อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราลัยสู่แดนดิน
ภาพที่พยาบาลเป็นผู้ให้การดูแลผู้รับบริการ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน ให้มีความฝัน ความตั้งใจที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางสีขาว เส้นทางพยาบาล การเรียนพยาบาลตามหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ได้ใช้เวลาศึกษาตลอดหลักสูตรเป็นเวลา สี่ ปี พยาบาลที่สำเร็จการศึกษา เป็นพยาบาลวิชาชีพที่ให้การดูแลผู้ป่วยอย่างเอื้ออาทร ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ตลอดระยะการศึกษา อาจารย์ได้สั่งสอน ได้ถ่ายทอดความรู้ในศาสตร์ทางการพยาบาล พร้อมกับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ปีหนึ่ง มีความสดใส มีความน่ารัก มีความตื่นเต้นตลอดเวลา เป็นความตื่นเต้นยินดีของครูและรุ่นพี่ นอกจากกิจกรรมวิชาการแล้ว นักศึกษาได้ร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ เช่น การเตรียมความพร้อมก่อนเรียน การรับน้อง การไหว้ครู กีฬาสี การเข้าร่วมชมรมต่างๆตามความสนใจ การเป็นสมาชิกสโมสร การใช้ชีวิตนักศึกษาในหอพัก และการได้รับการดูแลจากอาจารย์ที่ปรึกษา เมื่อผ่านชั้นปีที่หนึ่ง เริ่มต้นของชีวิตพยาบาล มีพิธีรับหมวก และรับตะเกียงไนติงเกล ที่แสดงถึงการเข้าสู่วิชาชีพอย่างสมบูรณ์ ปีสอง นักศึกษาได้เรียนรู้ในศาสตร์วิชาชีพ
ได้ หรือบางคนไม่ถนัด
ในวิชาหลักการและเทคนิคการพยาบาล
นะคะบางคนก็จะวางลงไป
ได้เรียนรู้การฉีดยา
พลิกแล้วก็รอดูว่ามีเลือดนี้ก็คือ
การทำแผล การเช็ดตัว
แล้วแต่กรรมวิธีอีกทีนึงนะคะ
ได้พูดคุยกับผู้ป่วย
แล้วถึงจะ
ได้ให้คำแนะนำการสอน การปรึกษาทางสุขภาพ ในชั้นปีที่สาม นักศึกษาได้เรียนรู้ศาสตร์วิชาชีพอย่างเข้มข้น ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รายวิชาที่เริ่มเรียนในชั้นปีที่สาม มีวิชาการพยาบาลบุคคลที่มีปัญหาสุขภาพ การพยาบาลมารดาทารกและผดุงครรภ์ การพยาบาลบุคคลที่มีปัญหาทางจิต การพยาบาลครอบครัวและชุมชน โดยนักศึกษาจะฝึกภาคปฏิบัติในการดูแลผู้ป่วยในหอผู้ป่วยต่างๆตามโรงพยาบาล ในแหล่งฝึกต่างๆ เช่น โรงพยาบาลมหาสารคาม โรงพยาบาลร้อยเอ็ด โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ โรงพยาบาลจิตเวช และชุมชนต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ชั้นปีที่สี่ เตรียมตัวก้าวเข้าสู่การเป็นพยาบาลวิชาชีพ มีความพร้อมในด้านความรู้ ทักษะทางสังคม การเรียนในชั้นปีนี้ จึงเน้นการเรียนรู้การพยาบาลที่ซับซ้อน ในผู้ป่วยโรคต่างๆ เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารการพยาบาล การรักษาโรคเบื้องต้น การพยาบาลครอบครัวและชุมชน ซึ่งมีภาคปฏิบัติควบคู่ไปด้วย คณาจารย์ยังให้ความสำคัญในการเตรียมความพร้อมสู่การปฏิบัติงานพยาบาลวิชาชีพ โดยเฉพาะการเตรียมสอบขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ซึ่งจะมีกิจกรรมทบทวนตลอดเวลา เพื่อให้นักศึกษาประสบผลสำเร็จในการสอบทุกคน กิจกรรมท้ายสุดในรั้วอินทวา ได้แก่การปัจฉิมนิเทศ กิจกรรมอำลาสถาบัน กิจกรรมเตรียมความพร้อมเพื่อรับปริญญาบัตร มีงานเลี้ยงส่งพี่บัณฑิต และในวันนี้เป็นวันที่วิทยาลัยได้แสดงความยินดีกับบัณฑิตและผู้ปกครอง เพื่อคืนบัณฑิตกลับสู่ครอบครัวอย่างอบอุ่น ก้าวย่างสู่เส้นทางสีขาว ตลอดระยะเวลา สี่ ปี จึงเป็นช่วงชีวิตที่นักศึกษาจะได้ใช้ความอุตสาหะภาคเพียร มุ่งมั่น ทุ่มเทพลังกาย พลังใจ และพลังสติปัญญา เพื่อความสำเร็จในการศึกษา เป็นความภาคภูมิใจ
สอบติดเรียนพยาบาล
แก่ผู้ปกครอง และครูอาจารย์
เป็นป
และเป็นพยาบาลที่มีคุณค่าแก่สังคม
ณิธาน ของแม่อยากให้ลูกเรียน จะได้มีงานทำมีเงินใช้และดูแลแม่ยามแก่เฒ่าชราไป เมื่อยามเรียนคิดถึงแม่ใจจะขาด เมื่อยามท้อแท้ไม่มีแม่คอยปลอบ ใจ อยากบอกแม่ว่าเหนื่อยเหลือเกิน เมื่อต้องเดินไปดูคนไข้เหนื่อยตรงที่ใจ จะทำยังไงให้เขาหายดี อยากบอกแม่ดังๆ ว่าลูกนั้นคิดถึงแม่ อยากไปหา อยากกอดอยากหอมแม่นานนานๆอยากจะหนุนตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหาแม่
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธร ม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร